เรียบเรียงทุกรายละเอียด และเข้าใจง่ายในฉบับเลดี้ กับรีวิว 3 จุดเด่น จิ๋มเทียม E96 น้องดีว่า จากคอลเลกชัน 3 พี่น้องตระกูลสูงศักดิ์แห่งราชวงศ์หมิง แบรนด์เจียวอ้าย จุดเด่นที่ 1 รูปร่างภายนอก น้องดีว่ามาในรูปทรงก้นงอนสวยรับกับมือ ขนาดกระชับ ไม่ใหญ่หรือเล็กจนเกินไป กลีบแคมภายนอกมีลักษณะนูนเรียบ สีชมพูอ่อนธรรมชาติ ให้ความรู้สึกเหมือนจริงสุดๆ ส่วนเว้าส่วนโค้งออกแบบมาให้ดูสมจริง มองแล้วชวนสัมผัสโดยเฉพาะช่วงสะโพกกลมมนได้รูป 2. จุดเด่นภายใน ด้านในจะมีปุ่มเสียวเม็ดใหญ่ทั้ง 4 ด้าน ส่วนด้านข้างผนังจะเป็นชั้นๆ สอดลึกเข้าไปอีกก็จะเป็นอีก layer หนึ่งค่ะ และในส่วนของรูทวารหรือว่ารูก้นนะคะ ด้านในจะเป็นปุ่มเสียวเม็ดเล็กทั่วผนัง สอดลึกเข้าไปอีกก็จะเป็นเม็ดเสียวเม็ดใหญ่ และเมื่อสอดลึกเข้าไปอีกก็จะเป็นอีกหนึ่ง layer ค่ะ และจุดเด่นที่ 3 คือ สัดส่วนหรือว่าขนาดและความยาวนั่นเองค่ะ ความยาวโดยรวมทั้งหมด 6 นิ้ว รอบวง 8.4 นิ้ว ความกว้างของหน้าจิ๋ม 4 นิ้ว และน้ำหนักของน้องนะคะจะอยู่ที่ 690 กรัมค่ะ โปรโมชั่นสุดพิเศษท้ายคลิปนี้นะคะ E96 จากราคาปกติ 1,990 บาท ลดเหลือเพียง 1,590 บาท และทางร้านจะมีของแถมเป็นเจลหล่อลื่นขวดใหญ่ และแท่งดูดความชื้นอีก 1 ชิ้น มูลค่ามากกว่า 600 บาท และจะส่งแบบส่วนตัวสินค้าแพ็คมิดชิดปลอดภัยแน่นอนค่ะ ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับชม หากเห็นว่าการนำเสนอสินค้าตัวนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่องไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดสินค้าและโปรโมชั่นดีๆในอนาคต แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ